เปิดตัวค่าย นักนวัตกรเยาวชน ที่ตรัง การต้านทานยาเสพติดและการเป็นผู้นำสร้างสังคมปลอดยา สังคมที่ปลอดยาเสพติดและสุขภาพทางจิตใจเป็นเรื่องสำคัญมากในการสร้างความเป็นอยู่ที่ดีและมีคุณภาพสูงสำหรับเยาวชน อนันต์บุญสำราญพันจ่าโทและรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังกล่าวเช่นนี้ในการเปิดโครงการค่ายนักนวัตกรสื่อสารสังคมต้านภัยยาเสพติดที่ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาตรัง แต่ที่นี่มีเรื่องที่น่าสนใจและเป็นปัญหาที่ต้องการการสนับสนุนและการเปลี่ยนแปลง การต้านทานปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาและสังคม ค่ายนี้เป็นสิ่งสำคัญเพราะมันมุ่งเอาไปที่การสร้างแกนนำเยาวชนที่มีความรู้และความสามารถในการต้านทานปัญหายาเสพติดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานศึกษาและชุมชนผู้เข้าร่วมค่ายจะได้เรียนรู้วิธีการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดและสร้างความเข้าใจและทักษะในการสื่อสารเชิงสร้างสรรค์ เราต้องการให้เยาวชนเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงสังคม อนันต์กล่าวเมื่อเยาวชนมีความรู้และความสามารถในการต้านทานปัญหายาเสพติดจะสามารถนำความรู้นี้ไปขยายผลต่อยอดในโรงเรียนและชุมชนได้ เพื่อเป็นเหตุผลที่ค่ายนี้จัดขึ้นมีการอบรมและกิจกรรมตลอด 3 วัน 2 คืนเพื่อสร้างความเข้าใจและทักษะในการสื่อสารสังคมเกี่ยวกับปัญหายาเสพติดซึ่งเป็นปัญหาที่ต้องการการสนับสนุนและการเปลี่ยนแปลงจากทุกฝ่าย การสื่อสารสังคมเกี่ยวกับปัญหายาเสพติดเป็นสิ่งสำคัญมากอนันต์กล่าวเราต้องสร้างความเข้าใจและสร้างเสริมการสื่อสารเชิงสร้างสรรค์ เพื่อให้เยาวชนเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงสังคมที่ปลอดยาเสพติด เป้าหมายอีกหนึ่งอย่างของค่ายนี้คือการสร้างนักนวัตกรเยาวชนเป็นตัวกลางในการสื่อสารสังคมเกี่ยวกับปัญหายาเสพติดโดยมีการสำรวจสถานการณ์ปัญหาและวิเคราะห์ปัจจัยเสี่ยงที่ส่งผลต่อการแพร่ระบาดของยาเสพติด เราต้องสร้างเครื่องมือและสื่อที่สามารถช่วยลดการแพร่ระบาดของยาเสพติดได้อนันต์กล่าวและนี่เป็นสิ่งที่เราต้องการให้นักนวัตกรเยาวชนมีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการพัฒนา ค่ายนี้มีแกนนำเยาวชนเข้าร่วมจาก 6 โรงเรียนและจัดขึ้นระหว่างวันที่ 12 ถึง 14 กันยายน 2568 ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาตรัง นี่เป็นครั้งแรกที่มีการจัดค่ายนี้ในจังหวัดตรังและเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการสร้างสังคมที่ปลอดยาเสพติดและมีคุณภาพสูงสำหรับเยาวชน คุณคิดอย่างไรกับการจัดค่ายนี้และการสนับสนุนเยาวชนในการต้านทานปัญหายาเสพติด มีความคิดเห็นอย่างไรกับการสร้างสังคมที่ปลอดยาเสพติด ช่วยแบ่งปันความคิดเห็นของคุณให้เราได้รู้เพิ่มเติมด้วยนะ